เฮ้ย อืม <laughs> เดี๋ยวอย่าพาเพิ่งอาจารย์กำไว้ก่อนกำไว้ก่อนไม่ไปเปิดนู่นกำไว้ก่อนเออเออ
อาจารย์
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ
นักรบผู้องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช อย่าให้มีสิ่งใดมาเข้าผ่านได้อนำแต่สิ่งดีๆที่จะมาปกปักรักษา เมื่อยกขึ้นแล้วตั้งขึ้นแล้วเจ้าของบ้านอยากได้สิ่งใดอย่ารอซากให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้ปัดอนาให้ดีปัดไอ้ในให้อยู่ ที่พระเมืองเป็นจอมสวรรค์บดี พระผู้มีทรงเปี่ยมด้วยคุณธรรมน้อมอัญเชิญจอมอิทธิเทพอัปสรทางมารดอนเทพนรีจอมสวรรค์องค์พระแม่สุธรรมาผู้ทรงธรรมพระมิ่งขวัญปวงเทพแห่งจอมไตร พระศักดิ์สิทธิ์ยังมีเทวีสามเครื่องภูบาลจักรินสุริศรีนาแม่เจ้าสุจิตราจามรณีพร้อมด้วยสุตราสุนันทาเหล่าเทวาอินทกะผู้ทรงฤทธิ์ เทพประสิทธิ์จอด ครับ พระ รถเดือนสามสิบหกยังท่านมารวมกันประชุมสโมสรต่างตามท่านที่พบเกิดประดิษฐ์ความหยุดสาความที่สุดไร้สุดลงเป็นเจ็ดสิบสองพร้อมผู้ครองตามนาทีจากสวรรค์โปรดเสด็จมาไว้ใช้ความเพียงกันเพื่อเสกสรรข้อมงคลแก่สุจาณบัดนี้เชิญพระเทพผู้ทรงเดชแม่อุมาพระอิศวรทั้งแม่พระข้าวไทยที่หมอควันร่วมพิธีในการงานมงคล พระนารายณ์ขอน้อมเกศเกศาเชิญท่านมาพ่อแม่รัศมีโปรดปกป้องคุ้มครองด้วยจัตรีอย่าได้มีผู้ใดมากำกาย เชิญพระพ
ฮะ
พิธี
ครับ
พิธีแบบปั๊บจุดเลย
พิธีแล้วหรือยังนี่ครับนี่
พิธีแล้วปั๊บจุดเลย หวยอยู่ในประทัด
ประทัดเอามามัดเลยบ่ครับ
เอามัดลวด
อาจารย์บอกว่า
เอาประทัดมามัดเลยไข่น้อสิเอาประทัดมามัด
หวยอยู่ที่
หวยอยู่น้ำประทัดว่าซั่น
ประทัดนั่นแหละ
อ๋อครับ เดี๋ยวรอรุ่นเลขประทัดนะครับรุ่นเลขหางประทัดเด้อ
นี่เอาญาติพี่น้องมาซอยกันเนาะ
ครับ ประทัดพันนัด สาธุสาธุมัดเสาเด้อพี่น้อง สาธุสาธุเอารวยรวยทุกคนรวยรวยทุกคน อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาลุ้นโชคกันนะครับคุณผู้ชมลุ้นเลขประทัดนะครับ อ๋ออาจารย์ป้อมมาด้วยวันนี้
อาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รอลุ้นเลขประทัดใช่ไหมครับ เออรอลุ้นเลขประทัดด้วยกัน อ๋อใส่เสื้อหล่อ
ใส่เสื้อใคร
ใส่เสื้อใครครับ
ทีวี
โอ้ใส่เสื้อหล่อด้วย ชมคลิปนี้อยู่นะครับช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุเด้อใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับโรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะฮะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเนาะเออวันนี้ช่างจรวดนะครับได้มาประทัดแล้วประทัด หนึ่งพันนัดอ่าหนึ่งพันนัดถอดออกมาก่อนอาจารย์ป้อมอ่าโกงเลยบอกโอ้โกงเลยอาจารย์ป้อมว่าโอ้ยนั่นมันสิฮัก มันสิตีคนเดียวเดี๋ยวอาจารย์ป้อมมาลงมาก่อนค่อยเสียบ ถอดมาก่อนเออเออเออเสืออาจารย์ป้อมเสืออาจารย์ป้อม
ป้อมนะครับอาจารย์ป้อมคนที่ให้เลขถูกงวดที่แล้วนะ
แม่นงวดที่แล้ว
เออเอาทั้งพี่มัดเอาทั้งพี่มัด
อันไหนทางไหนมัดเอา
พี่พี่เอาทั้งพี่
อาจารย์ป้อมมัดนิดนึง
ครบหน่อยอาจารย์ป้อม
เสียบเข้าไปเลยเสียบในหูเออ
ไม่รู้ตัวอาจารย์ป้อมไม่ได้ผิดทาง
เออเออ ทิศทางทิศทางอาจารย์ป้อมว่า
ฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่เอานี่เอานี่
ไหน
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า นี่นี่นี่เลขประทัด อ๋อ
เอาไม่ไม่แล้ว
ไม่เออหาโฆษกจนหาพิธีกรอุตส่าห์
นะ
ตามพิธีกรนี่มา
พี่ป้อมพี่ป้อมว่าอะไรพี่ป้อมพี่ป้อมว่าอะไร
อ่ะ
อ๋อ
เอาเสียบทางโน้นขึ้นดีๆเสียบทางโน้นขึ้นดีๆ
เดาเดาก่อนว่าไงพี่ป้อมจะเดาเดาเลขประทัดก่อน
เดาให้เดาก่อน
เปิดเปิดเอาพี่ป้อมจะเดาเลขประทัดก่อน
เอออาจารย์ป้อมยืนจับเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้อมจะอธิษฐาน
อ๋ออ๋ออ๋อ อธิษฐานก่อนโอ้
อธิษฐานก่อนโอ้นี่นี่
อะไร
อะไร
เลขตัวนี้เขาเดาไว้ก่อนนะ
เขาเขาจับแล้วเขาเขาสัมผัสแล้วเขาสัมผัสแล้ว
เขาจะเดาไว้ก่อนนะ สัมผัสสัมผัสรู้นะ
เออ
สัมผัสประทัดรู้
เอา
เออ
เดาก่อนว่าเลขอะไรถ้าผิดมานี่หามเลยนะ
อาจารย์ป้อม
หามโยนทุ่งนาเลยนะ พี่ป้อมพี่ป้อมบอกว่าสัมผัสแล้วนะบอกว่าสัมผัสขอให้มีเลขตัวนี้
อะไร กดละ สัมผัสได้แล้วอะไรเลขอะไร แปด
อะไร
เก้า
เดี๋ยว
แปดห้าเก้า
กดเครื่องคิดเลข
เดี๋ยวกำลังกดเครื่องคิดเลข
แปดห้าเก้าแล้วก็เก้าสอง
เลขตัวนี้ในประทัดพี่ป้อมเดาไว้ว่า
เจ็ด
จะเป็นเลข แปดห้าเก้ากับเก้าสอง
เดาตัวนี้
แปดห้าเก้า กับเก้าสองนะแล้วก็มีเจ็ด
ว่าว่าจะจุดว่าจะจุดตรงไหม
หกเจ็ด ว่าจะจุดแล้วจะตรงไหม
เออ
ถ้าตรงนี้พี่ป้อมบอกว่าดึงเลยนะ
จะจะกระโดดเลยใช่ไหม
ดึงเลยแบบเต็มที่นะ
เออเต็มที่
ไปลดแอคโคให้หน่อยดิดังแอคโค
อาจารย์ป้อมเดาเดาเดาก่อนใช่ไหมอาจารย์
ลดลดแอคโคนิดนึง
ตัวนี้คือเดาก่อนนะครับเดาเลขประทัด
ฮัลโหลโหลโหล
ไหนไหนสัม
ก่อน
เดาว่าอะไรนะเดาว่าอะไรโชว์หน่อย
สัมผัสยังไงสัมผัสยังไงเมื่อกี้ สัมผัสยังไงสัมผัส
เอาสัมผัสเนี่ย
สัมผัสไอ้ทำตาสัมผัสหน่อย
ยังไง
โอ้สัมผัสแบบนี้
ทำตาสัมผัสหน่อยอ่ะทำตาสัมผัสหน่อยเออโอ้โหนี่นี่นี่
ทำตาสัมผัสทำไง
เออสัมผัสแล้ว
เออเออสัมผัสแล้ว
บอกสัมผัสแล้วครับ
เดา เดาว่าแปดห้าเก้ากับเก้าสอง
เออ
เรา
สัมผัสจนปากบวมแล้วนี่
เราบอกว่าแปดห้า
เออ
อืมบอกว่าแปดห้ากับเก้าสอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาแน่
อะไร
บอกคุณผู้ชมผมหน่อย
อาจารย์ป้อมบอก
แปดห้าเก้าสอง
อ่า แปดห้านะครับเก้าสองแปดห้าเก้าสองนะครับว่าจุดได้จะตรงไหมแปดห้าเก้าสองเอ้า
ว่าจะจุดตรงไหม
ใครจะเป็นคน
นะ ใครจะจุด
ให้อาจารย์ป้อมจุดอาจารย์ป้อมจุด
โอ้ยไม่ไม่เดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นหน่อยไหม
งานนี้โอ้โหนะ อ่ะ โอ้ เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ย อืม <laughs> เดี๋ยวอย่าพาเพิ่งอาจารย์กำไว้ก่อนกำไว้ก่อนอาจารย์กำไว้ก่อนกำกำไว้ไปเปิดกำกำไว้หมอพามไปเปิด
ใจเย็นใจเย็น
กำไว้ไปเปิดนู่นกำไว้ก่อนเออเออกำไว้ก่อน
ฉันจะเฉลยเอง
กำไว้ก่อน
ฉันจะเฉลยเอง
กำไว้ก่อนอาจารย์
เฉลยแล้วอาจารย์ เสียใจ
เสียใจบ่ตรง
อาการเสียใจครับ เลขที่ประทัดนะครับที่จุดออกมานะครับ
สี่หก
สี่หกครับสี่หก
สอง
ไหนดูหน่อยสิสี่หก
เลข
สอง
ของอาจารย์ป้อม
สามสองนะครับสี่
ไหนหันมาสิอาจารย์ อาจารย์
สี่หกสองสามสองครับ
ไหน
สี่หกสองสามสองนะครับกับเลขนะครับ
นะครับ
เลขที่จุดนะครับนะครับเป็นเลขเปิดฤกษ์นะครับแหมนะครับเป็นเลขมงคลเปิดฤกษ์นะครับของที่นี่นะครับ
สามสอง
อ่ะนะครับ
หก
ใครได้เลขแล้ว
สองสามสอง
อย่าพึ่งนะดูต่อให้จบนะว่ามีอะไรเด็ดๆนะเอา เอาหันมาดีๆหันมาดีๆหันมาดีๆเอาสี่ หกนะสองตัวบนสี่หกนะสามตัวล่าง สองสามสองนะเออ
ครับ
ผม
มัน
เดี๋ยวใครจะ
มันใจครับ
ป้อมจะไปดึงให้ใครไม่รู้นะครับ เอานะครับวันนี้รู้สึกว่าดึงไปหลายคนให้หลายคนหลายใบไปเลยนะแม่พี่ป้อมนี่ให้โชคทุกคนนะ
อืม
ให้นะครับ
เป็นยังไงอาจารย์มันจะออกไหมตัวนี้ออกไหม ออก
สองตัวบนนะ
เออ
ประทัดครับสองตัวบนนะ
สี่หก สี่หกกับสองสามสอง
ครับ
สองสามสองนะครับ
เออ
สี่หกกับสองสามสองครับเลขประทัดอ่ะ
อ่ะนะครับอันนี้คือเลขประทัดเนาะ
อาจารย์
ครับ
พิธีต่อนะเป็นการจุดประทัดเปิดฤกษ์นะครับนะครับ เพื่อที่จะให้เทวดาท่านได้รับรู้นะครับว่าลูกหลานได้ประกอบพิธีนี้นะครับนะครับ
อ่ะโอเคอาจารย์
นั่งของขัง พระพุทธคุณนั่งธรรมคุณนั่งสังฆคุณนั่งอันเป็นของหมอแก้มใสแผ่นแดนแย่เงาเย็นบ่เศร้าสุขภาพปราบญาติลูกข้านาพุทธาสงโคต หายโทษนอดอายุซุ่มกินเย็นเมียนผู้เป็นขีหิตขีกาเป็นขีนักเป็นวินเป็นเวียนเป็นอาเจียนเป็นโทษปวดท้องไปเป็นนอกห้องทุกข้าง โลหิตจาง
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับแม่ครูขวัญมาด้วยนะครับใครอยากได้โชคได้ลาภกับแม่ครูขวัญติดตามคลิปนี้ให้จบเด้อติดตามคลิปนี้ให้จบนะครับใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์กันสาธุสาธุฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับทางช่อง อ่า YouTube แล้วก็ช่องเพจนะฮะ Khon Surinทร์ทีวีนะครับ สาธุสาธุสาธุกันไปเยอะๆนะครับคุณผู้ชมอย่าหนีกันไปไหนนะครับยังอยู่ด้วยกันนะครับตรงนี้เด้อ
ควรถือน้ำมนต์หายเมียด แก่สารพิษได้ทุกอย่างงูจงอาจสมดอดในงอดในเมียเงางูตะเภาและสังหาเข่าไปป่าเห็นเสือลงขี้เหือพ่อแก่น้ำแก่ไฟไป พระจำใจจะไม่เศษเทออกมาเป็นคาถา มุนมา สัพพพิธิ ภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุเด้อพี่น้อง
ไอ
ผมเราเลิกให้ใช้ให้กับพ่อช่างจรวดนะครับ
อาจารย์ อาจารย์มีมนต์ขลังมากนะเพราะว่าแถวแถวพื้นที่นี้นะครับ ก็ถือว่านับถือท่านนะครับ นะก็ได้ท่าน
ในเมือง ชาวบ้านจะได้ขอศัตรูให้มีผู้ใส่สุขสหผู้
มา เป็น เจ้าที่ใกล้นะครับ
น้อยให้ขอของคุณนางให้ดูได้นางเป็นเศรษฐี ว่าอมุวะมุมะมวลมามหามวลมังวัสัพพะสิทธิสัพพะสิทธิภวันตุเต
เลขทูปวันนี้ไม่เห็น ว่าไม่เห็นเทียบนะครับ
สาธุสาธ
เห็นแต่เลข
ุ
<laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ